จากการที่ได้ติดตามนะครับแล้วก็ตัวผมก็เดินทางไปที่หาดใหญ่สงขลาพร้อมวันเดียวกับที่ท่านนายกรัฐมนตรี และก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านธรรมนัสลงไปดูแลในเรื่องของการขนย้ายอพยพไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะครับ นอกจากที่ผมจะเดินทางไปดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยซึ่งจริงๆหลักๆก็ได้ประสานกับสถานทูตแล้วก็สมาคมที่เกี่ยวกับโรงแรมต่างๆเนี่ยไปดูซิว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาติดค้างที่ไหนบ้างนะครับอย่างถ้าสมมุติว่าอพยพออกมาได้เนี่ย ผมก็ประสานงานร่วมกับทางกรมชลประทานนะครับในการเอารถใหญ่ของชลประทานเนี่ยไปรับนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติและนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยที่เขาอยากจะย้ายออกมาจากในพื้นที่เขตน้ำท่วมเนี่ยออกมาหาที่พักพิงที่อื่นก่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของอาหารก็พยายามที่จะทำให้ไปเติมไม่ให้ขาดนะครับส่วนสถานที่อย่างที่เราทราบกันดีว่าวันที่9ถึง20นี้นะครับประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่33และสงขลาขึ้น1ใน3จังหวัด ที่
ไม่เป็นไรค่ะต่อได้เลยค่ะ
เป็น1ใน3จังหวัดที่เราเป็นเจ้าภาพนะครับจากการที่เช็คเนี่ยสิ่งที่เป็นห่วงก็คือสนามที่จะจัดแข่งขันรายการมวยไทยนะครับซึ่งได้มีแผนสำรองโดยการที่เราจะให้ มีการเตรียมสนามแข่งขันอีกที่หนึ่งในจังหวัดสงขลาเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนกีฬาอื่นๆตอนนี้เนี่ยเราเชื่อว่ายังสามารถบริหารจัดการได้นะครับหลังจาก ที่น้ำลดลงไปนะครับ ขอบคุณครับ